ถ้าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมกับเพื่อนร่วมง,งานที่ผู้บังคับบัญชาที่ไม่ดีทำให้จิตใจเราเนี่ยแย่ลงเรามีวิธีแก้อย่างไรถ้าแก้ที่เขาไม่ได้ก็แก้ที่มึงไงง่ายๆผู้บังคับบัญชาไม่ดีเราแก้เขาได้ไหม <Yeah. S 1> ไม่ได้เรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเราแก้ใครไม่ได้ดังนั้นวิธีการกลับมาแก้ได้ใคร <Yeah. S 1> ที่เราเราก็ทำหน้าที่ของเราดีเราหน้าที่อะไรให้กำลังใจตัวเองทำยังไง ยอมรับตามความเป็นจริงว่าเจ้านายเราเป็นแบบนี้หน้าที่เราคือเขาให้เราทําอะไรก็ทําไปตามเหตุตามปัจจัยเดินไปตามกระบวนการเดินไปตามเหตุตามปัจจัยแต่ปัญหาคือเราทำไหมทำแต่เราคิดด้วยไหมคิดเครียดด้วยไหมเครียดไม่พอใจด้วยไหมไม่พอใจทําไมเราไม่ทําเฉยๆล่ะก็ทําไปสุดท้ายมันต้องทำไหมต้องทําแต่แค่เราตัดอะไรออกความคิดไม่ดีออกเหลือแค่อะไรการกระทําอย่างเดียวมันจะทุกข์ร้อนได้ไหมทุกข์ไม่ได้ ดังนั้นเจอใครไม่ดีเราทําหน้าที่ของเราต่อไปแต่อย่าไปทุกข์ร้อนเพราะใครไม่ต้องไปทุกข์ร้อนอยู่ปกติถ้าเป็นอาจารย์แล้วอาจารย์ต้องมานั่งทนทุกข์ร้อนกับข่าวข่าว,าวต่างๆนานา,นาที่ตัวเองโดนประดังพังผูเข้ามาในโลกโซเชียลถ้าอาจารย์มวลจะไปกังวลแบบนั้นอาจารย์อยากจะทาหน้าที่ของตัวเองอย่างมีความสุขไหมไม่มีมันจะเหนื่อยไปหมดลําพังเดินทางวันหนึ่งคืนหนึ่งก็เหนื่อย ลำพังการนอนแต่ละวันพักผ่อนไม่เพียงพอก็เหนื่อยมากพออยู่แล้วยังต้องมาสนใจกับที่ปากชาวบ้านคำใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงคำดูถูกเหยียดยามคำต่อว่าถ้าเราไม่สนใจตรงนั้นเราจะทํางานทุกอย่างได้อย่างมีความสุขและทําได้อย่างมีประสิทธิภาพหน้าที่ของเราเช่นเดียวกันใครจะไม่ดีเป็นเรื่องของใครเป็นเรื่องของเขาให้เราเข้าใจคําว่าผลของการกระทํายอมรับตามนี้ได้ว่าใครทําอะไรเขาต้องได้รับผลแบบนั้น ในเมื่อเขาทําไม่ดีกับเราเขาต้องได้รับผลของเขาแต่เราไม่ต้องไปนั่งเฝ้าว่าเขาจะได้รับผลตอนไหนไม่ต้องไปเฝ้าคําถามคือเราอยู่กับเขาตลอด24ชั่วโมงไหมไม่ดังนั้นเราไม่รู้หรอกเขาอาจจะไปรับผลที่บ้านเขาก็ได้เราไม่รู้ในขณะที่เขากําลังเข,ข,ข้าห้องน้ำเขาอาจจะเป็นฤาษีดวงทวารและเขากําลังเจ็บปวดรวดร้าวทรมานจากการขับถ่ายในแต่ละว,นๆๆๆๆวันก็ได้ใครจะไปรู้ว่าเราไม่รู้ถูกต้องมาแต่เขามีความทนทุกข์ทรมานไนหะมมีแต่ในเรื่องของการกระทํากรรมใดไว้มันต้องได้รับผลการกระทํานั้น แค่ยกตัวอย่างลืสดดวงให้เฉยแต่ความเป็นจริงผลของการกระทํามันมีวันนี้เขาทํากับใครวันหน้าเขาก็ต้องโดยกระทําแบบนั้นแต่อยู่ที่ว่าเราจะเห็นไหมล่ะบางทีเขาอาจจะโดกนกระทํากับผู้ที่อยู่เหนือกว่าเขาก็ได้เขาจึงมาทําวิธีนี้กับเราอีกทีหนึ่งแสดงว่าเขาก็มีความทุกข์เหมือนกันถูกต้องบ่ะเราเองก็มีความทุกข์ถูกต้องป่าเราพอใจในการที่เขาทําแบบนี้กับเราไหมไม่พอใจเรามีความเศร้าเรามีความทุกข์เรียนรู้จากบทเรียนนี้ไว้ว่าอะไรอย่าไปเป็นแบบเขา แล้วมีความเมตตาสงสารต่อเขาว่าเขาเป็นคนน่าสงสารเขาควบคุมภาวะอารมณ์ตัวเองไม่ได้เขาบริหารจัดการตัวเองไม่ได้เขาควบคุมดูแลลูกน้องตัวเองไม่ได้ให้เราสงสารเขาแต่ไม่ใช่ไปยืนต่อหน้าเขาเขากำลังด่าเราหน้าสงสารเนาะเจ้านายอย่างมึงเนี่ยไม่ได้นะแบบนั้นมึงจะโดนหนักหนาะสาหัสกว่าเดิมนะอาจจะปิวอาจจะกระเด็นไปเลยนะเป็นว,วิธีการแก้ไขปัญหาที่ผิดเราสลดสังเวชในใจได้แต่ไม่ต้องแสดงออก เราสามารถทําในใจได้หรือกลับไปบ้านยืนทําที่หน้ากระจกก็ได้หรือเป็นรูปหัวหน้าเนี่ยไปติดที่บ้านแล้วก็ไปยืนทําหน้าทําตาลอยหน้าลอยตาที่บ้านก็ได้ทําได้เหมือนกันหมดแหละแต่เราอย่าไปทําแบบนั้นไปบ่อยซ้ำๆเพราะอะไรมันจะชินเดี๋ยววันนึงจะด่าเขาจริงๆไงถ้ามันนึกคิดติดตึกในใจตลอดเวลาเมตตาด้วยความจริงใจคําว่าเมตตาเรียกว่ามันมีลักษณะของอะไรนะปราถนาดีกับบุคคลอื่นนะ่ะคาถามคือเราฝึกปรารถนาดีกับคนอื่นเป็นไหมล่ะ เราฝึกปาถนาดีกับคนที่เราไม่ชอบลองดูได้ไหมลองดูปาถนาดีคนไม่ชอบอาจารย์เนี่ยไม่ชอบคนหลายคนเหมือนพรประหลัดทีลพระปีนเสาไฟอะ่ะที่อาจารย์เดินทางไปขอขามากันพ่ออาจารย์ปาถนาดีในเมื่อต่างคนต่างอยู่แล้วมารู้สึกว่าต่างคนต่างแบบเออจะขอโทษขอโพยกันละก็ให้อภัยกันซะในฐานะที่เขาเป็นหัวหน้าเราเขาเป็นเพื่อนร่วมง,งานเราเขาเป็นลูกน้องเราเขาเป็นคนที่เราต้องดูแลหน้าที่เราคือทําอะไรปาถนาดีกับเขา ฝึกปาถนาดีบางทีเขาอาจจะมีความทุกข์ร้อนสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ในชีวิตเขาอะแต่เราอะไม่รู้เราก็เลยคิดกธเกลียดอาฆาตปยาบาิครับแค้นใจต่อเขาแต่ความเป็นจริงอะถ้าเรามีโอกาสได้รู้เรื่องจริงๆในชีวิตเขาว่าเขาโดนกดอะไรอะไรไอ้เจ้านายเราคนนั้นอะเวลามันอยู่บ้านอาจจะโดนเมียกดขี่ข่มเหงก็ได้เขาก็เลยมาละมากดขี่ข่มเหงเราในปัจจุบันเขาอาจจะมีความทุกข์ในครอบครัวเขาแต่เขาไม่สามารถมีความสุขได้ในครอบครัวเขาเขาจึงเลยมาแสวงหาความสุขในนี้บางทีถ้าเรามองในมุมที่ดีอะ เราจะได้มีความสงสารเมตตาปรานาดีกับเขาได้เราฝึกมีความอดทนแล้วฝึกในการปรารถนาดีด้วยการเมตตาต่อบุคคลอื่นตลอดเวลาคนที่มีความสุขที่สุดคือเรานะเราเคยไปเห็นคนที่เขากําลังแบบไม่มีจะกินอะ่ะแล้วเราอยากจะซื้อข้าวซื้อน้ำให้เขาใครเคยมีเป็นอารมณ์แบบนี้ไหม,มสงสารมากอะ่ะเราจะไม่รู้สึกโกรธเขาเลยนะเราจะไม่รู้สึกเกลียดเขาเลยนะเราจะไม่รู้สึกอะไรขเขาเลยเพราะอะไรในขณะนั้นเ่มีจาละอารมณ์ของความเมตตาสงสารอยากจะหาข้าวหาน้ำให้เขากินเราฝึกอารมณ์แบบนี้มาใช้กับในที่ทํางานได้ไหม ฝึกอารมณ์ในการเมตตาสงสารต่อบุคคลอื่นแม้เขาจะไม่น่ารักแม้เขาจะไม่น่าสงสารเลยก็ตามแต่เข้าใจว่ามันยากเพราะบางคนเนี่ยมันก็ไม่น่าสงสารจริงๆสันดาหไม่เคยคิดจะเปลี่ยนแปลงห่อขาอะไรเลยทําตัวยังไงก็อยู่อย่างนั้นบางคนก็แก่กะโหลก,กลาไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรเลยอย่างเงี้ยเข้าใจได้แต่คําถามเราก็คิดได้ไหมว่าะเราส่งคอเขาหน่อยเพราะอีกไม่กี่ปีเขาก็ตายจากโลกนี้ไปแล้วส่งคอเขาแค่สักนิดนึงด้วยความเมตตาสงสารเขาอะ ถ้าเรารู้สึกทะเลาะกับใครลองซื้อของไปฝากเขาดูไหมลองซื้ออะไรไปให้เขาไหมลองแบบเริ่มต้นในการที่จะเสนอตัวเองเข้าไปช่วยเหลืออะไรเขาได้บ้างลองดูฝึกตัวเองตัดตัวเองสละตัวเองอ่ะการสละแบบนี้เรียกว่าจาคาจาคาอารมณ์ความรู้สึกของความหวงกั้นรังเกียจรังงอนคนอื่นพราพโดยเจ้าสอยเราทําอะไรให้เราเนี่ยสามารถให้อภัยได้ในสมอย่างนี้อภัยทานอเวระทานอภยปัชชาทานอภัยทานคือให้อภัยต่อกันและกันด้วยความเมตตา อาเวลาทานคือจะไม่จองเวรต่อกันทะเลาะกันตรงนี้ยุติแค่นี้ไม่ไปต่อละ้ะต่อเถียงเอาเรื่องเขาไปนินทาต่อไปว่าร้ายใส่ร้ายต่อจบแค่นี้คือแค่นี้ยุติใช้ชีวิตต่อไปอภยปจช,ชาทานเราจะไม่พยาบาทเบียดเบียนต่อเขาได้ไหมไม่ไปตามวุ่นวายกับเขาไม่ไปตามค่อนแขวะเขาไม่ไปตามจองร้านจองผาเขาไม่ไปทําลายทํร้ายเขาให้ลมจมถ้าเราสามารถทํสามอย่างนี้ได้เราจะมีความสุขอย่างยิ่งในปัจจุบันเพราะมันเป็นการตัดต้นเหตุข,ของความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิต หัดให้อภัยแกย่กันแล้วกันไม่โกรธไม่เกลียดไม่อาฆาตพยาบาทมมกร้ายตาก,กันจะดีมากเพื่อนในแผนกพูดเยอะไปคะ่ะไม่มีสมาธิในการทํางานจะต้องทํำยังไงคะมึงไม่มีหูฟังเหรอ <laughs> เอาหูฟังใส่หูตัวเองได้ไหมล่ะดีกว่าไปปิดปากชาวบ้านเขาดีไหมล่ะถูกต้องหรือเปล่าหูเราว่าอาจารย์ถามว่าเราบอกว่าเราไม่มีสมาธิในการทางานเพราะคนในแผนกคุยกันเสียงดังสรุปว่ามีปัญหาที่ปากเขาหรือมีปัญหาที่หูมึง เรามีปัญหาที่หูตัวเองถูกต้องป่าเราเลือกที่จะฟังอะไรก็ได้ไม่ฟังอะไรก็ได้ถูกต้องป่ามันมีนวัตกรรมที่เรียกว่าสมอทองนะ <t> แล้วก็ที่นี่เปิดเพลงได้ป่ะ <t> เปิดเพลงในหูตัวเองอ่ะใส่หูฟังนั่งทํางานทําได้ใช่ป่ะแค่นั้นเลยเปิดฟังธรรมะก็ได้นะฟังไลฟ์สดอาจารย์ก็ได้เวลาอาจารย์บรรยายธรรมเนี่ยใส่หูไว้ก่อ,อกหูตัวเองไว้ใครจะพูดอะไรปอปก็พูดไปหน้าที่คือเราใส่หูฟังเชื่อไหมในรถอาจารย์เนี่ยบางทีอดมินมีอาจารย์มาไปไหนมาไหนแล้วอาจารย์อยู่ในรถอาจารย์าจะอ,อ่านหนังสืออาา่านพระไตรปิ ก็จ่าหนังสือพระเจ้าบิดกเดยนมาอ่านเปิดในรถบางทีอดมินติดตามอาจารย์ไปข้างหลังสมคนข้างหน้า2คนข้างข้างอีกคนหนึง่งมันคุยกันคิดคักคิดขวหัวาะอาจารย์ก็นั่งอ่านหานังสือไม่รู้เรื่องหรอกไม่ค่อยมันมันมันแยกภาษาไม่ได้เนาะเราก็พยายามจะก,กําหนดจดจ่อสติเราเนี่ยให้อยู่กับหนังสือแต่าจยา์ไม่เคยบอกลูกศิษย์เองว่าพูดเบาๆหน่อยอย่าพูดกันไปคุยกันที่อื่นไม่มีอาจารย์แก้ด้วยตัวเองด้วยการจัดการหูตัวเองด้วยการสงบเสงี่ยมจดจ่ออยู่กับสิ่งนี้ถ้าทนไม่ได้ก็แค่หยิบ หรือวิธีการง่ายที่สุดยุติการอ่านหนังสือไม่ทาอะไรนั่งไฟ์สดเพราะอะไรกูจะเสียงดังกว่ามึงแน่นอนเพราะเวลาที่กูไฟ์สดกูดานะ่าฉ่ำไงประเด็นอ่ะเวลาไฟ์สดใครจะเสียงดังเท่าอาจารย์อ่ะเอาละมึงทำกูทีนี้มึงเตรียมตัวรับวิบากกรรมได้กูจะด่าอยู่ในรถจีลหละมึงก็หนีกูไม่ได้ด้วยซ้ำไปเปิดประตูลงไปกันแล้วแต่มึงเลยกระโดดลงไปเองแล้วกันหน้าที่เราคืออะไรกลับมาจัดการที่ตัวเองไม่ต้องไปว่าเขา แต่อาจารย์ว่าถ้าเกิดไม่รู้จักการลเทศะเช่นอาจารย์นั่งคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้วมันนั่งคุยกันอยู่ข้างๆอันเนี้ยโดนแน่เพราะอะไรมันไม่รู้จักการลเทศะว่ากําลังคุยกับผู้ใหญ่อยู่อันนี้สมควรแก่การตําหนิจริงๆแต่อะไรที่เราไม่สามารถไปมาคับคนอื่นได้มันเป็นปัญหาที่ตัวเราเองจัดการที่ตัวเองหูเราจมูกเราปากเราลิ้นเรากายเราใจเราแก้ที่ตัวเราเองอย่าไปแก้คนอื่นเปลี่ยนแปลงตามความต้องการของเรา เพราะนั้นหน้าที่เราก็คือจัดการหูตัวเองนะอย่าไปจัดปานปากชาวบ้านเขาเออเดี๋ยวจก็โถนตีปากมึคนแรกกันนะนอนตรงขื่อบ้านเป็นอะไรไหมคะแล้วมันจะต้องเป็นอะไรนอนขื่อบ้านทําไมเหรอขือมันจะล้มลงมาทับเราตายหรือ,อยังไงบางคนอยู่บ้านตัวเองมาตั้งแต่เด็กนะจะเอาขยับตัวเข้าไปแล้วไปนอนอยู่ใต้ขื่อมันจะล่วงหลังคาบ้านมันจะลวงลงมาทับให้ตายก็ให้มันรู้ไป มันไม่มีอะไรหรอกอยากจะนอนก็นอนไปเถอะเวลาหมามันนอนไม่เคยเลือกเลยมีคือ่อไม่มีคื่อมันนอนได้ทุกที่มึงเป็นคนยังวุ่นวายมากกว่าหมาเนี่ยมันเลยมีทุกขมากกว่าหมาเห็นไหมเนี่ยดังนั้นอย่าไปสนใจอยู่ตรงไหนนอนไปเลยนอนได้ก็นอนไปมันไม่มีใครมานั่งค่อยแข้งห้อยขาอยู่บนขือคาหรอกนอนไปเถอะไม่มีผลต่อการใช้ชีวิตเออไม่ต้องไปกังวลกวาดบ้านตอนกลางคืนมีผลอะไรไหมคะสะอาดจ้า เหมือนกว่าตอนไหนก็สาตอนนั้นเรามจะเป็นอะไรล่ะเออกวาดไปเถอะไม่เป็นอะไรหรอกอยากขอคำสอนและคำแนะนำจากท่านอาจารย์ว่าเราจะมีวิธีปรับอารมณ์อย่างไรเมื่อเดินผู้ใต้บังคับบัญชาต่อว่าด้วยคำพูดที่ไม่เหมาะสมกับตัวเราในกรณีที่เราลางานถูกต้องตามระเบียบแต่ถูกลูกน้องว่าถูกลูกน้องว่าว่าไม่สมควรสรุปนี่มันเจ้านายหรือลูกน้องเนี่ย ันดูสับสนนะตอนแรกมันบอกเจ้านายต่หลังมาบอกลูกน้องอะนะลางานถูกต้องทุกอย่างเขาทําอะไรเราได้ไมล่ละคําถามก็ทําไม่ได้ถ้าเราลางานถูกต้องแต่คําถามคือเรางานลางานถูกต้องแต่เราลาบ่อยเกินไปไหมอะมันลาถี่เกินไปหรือเปล่ามันลาแบบตัวเองจัดการงานตัวเองได้สมบูรณ์แบบหรือยังถ้าเรายังจัดงานตัวเองไม่ได้แต่เราไปลาแม้มันจะถูกระเบียบก็สมควรแก่การโดนตำหนีตีตริงเพราะเรารับผิดชอบการงานตัวเองไม่ได้ แต่คาถามถ้าเรารับผิดชอบการงานของตัวเองอย่างดีเลิศไม่มีอะไรติดค้างทุกอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์จัดแจงจัดการให้หมดแล้วจะลาอาจจะคิดว่าเจ้านายเขาไม่ว่าอะไรหัวหน้าเขาไม่ว่าอะไรเพราะเรารับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองอย่างดีคําถามคือเรารับผิดชอบหน้าที่ตัวเองดีหรือยังถ้ายังไม่ดีก็ต้องรับผลจากการกระทําของตัวเองว่าเรายังจัดการหน้าที่ของตัวเองไม่ได้ดีไม่ดีพอวิธีการคืออะไรกลับไปแก้ที่ตัวเองแก้ด้วยตัวเองไม่ต้องไปแก้ที่เจ้านายแต่ถ้าเราจัดการทุกอย่างดีหมดแล้วแต่เจ้านายไม่อยากให้เราลาก็คิดซะว่าแสดงว่าเขาขาดเราไม่ได้ แสดงว่าเขารักเรามากเขาอยากให้เราอยู่กับเราตลอด24ชั่วโมงก็ต้องทําอะไรทําใจยอมรับมันแค่นั้นเองเจ้านายรักเป็นเรื่องดีแล้วนะบางทีเจ้านายด่าเราแสดงว่าเขารักเรามากนะยิ่งโดนด่ามากเท่าไหร่ก็แสดงว่ายิ่งรักเรามากเท่าน,นั้นเอาใช่สิเวลาผู้มึงบอกว่าผู้ชายด่าเท่ากับผู้ชายรักใช่ไหมคะแล้วทีนี้เจ้านายด่าไม่เท่ากับรักด้วยเหรอมันก็ต้องรักด้วยกันนี่แหละใช้ตรก,กะเดียวกันดังนั้นหน้าที่อะไรมองไปในทางที่ดีอย่าไปมองในทางที่เสีย อย่าไปมองในแง่ลบมองมาในแง่บวกไว้ <_ d ial id> เขาดา่าเราแสดงว่าต้องมีเหตุผลว่าอะไรเรายังทําไม่ดีเรากลับไปย้อนดูตัวเองเออไม่ดีจริงหว่งงั้นกลับไปแก้น,นี้เดี๋ยวค่อยกลับมาลางานใหม่ก็ได้ <_ d ial id> แค่นั้นเองหรือถ้าจะเป็นต้องลาก็ยืนหน้าลอยล่าลอยตาต่อไปก็ <_ d ial id> แ,แค่นั้นเองก็ในเมื่อจะลาจะทํำยังไงก็ให้เหตุผลเขาอย่างสมเหตุสมผลให้เหตุผลเขาอย่างถูกต้องว่าเพราะอะไรทําไมถึงได้ไม่ได้ <_ d ial id> แค่นั้นเองเราอย่าไปกวีกว่าดอย่าไปฟัดง่วงฟาดง่วงฟาดงานยอมรับไปตามความเป็นจริง อย่างนี้จะบอกแล้วกําลังใจที่ดีที่สุดจากการที่เจ้านายไม่ให้ลางานคืออะไรยอมรับตามความเป็นจริงซะเขาบ่นก็แค่บ่นแต่สุดท้ายมันได้ลาไหมละ่ะก็ได้ลาใช่ไหมละ่ะเพราะเราก็ดันุนลังจะลาอยู่ดีใช่ไหมเพราะมันถูกต้องตามระเบียบถูกต้องไหมก็แค่ลาไปไม่ต้องไปใส่ใจแล้วกลับมาแก้ไขด้วยตัวเองขอโทษเขาอะไรเขาไปก็ว่าไปจะผิดจะถูกก็ว่ากันไปอย่างไรเขาก็เป็นหัวหน้าถ้าไม่อยากที่จะโดนดา่ามึงก็เปลี่ยนตัวเองไปเป็นหัวหน้าให้ได้แค่นั้นแหละถ้าเป็นหัวหน้าได้เมื่อไหร่จะได้ไปทําแบบนั้นได้นะ มีวิธีอย่างไรให้นั่งสมาธิแล้วจิตสงบไม่วอกแวกกับสิ่งอื่นฝึกมันต้องฝึกโฟกัสอยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้การนั่งสมาธิไม่ให้วอกแวกช่วงแรกอะ่ะมันไม่ได้อยู่แล้วยังไงมันก็วอกแวกวิธีการคืออะไรฝึกซ้ําๆจนเกิดความเคยชินหายใจเข้าพูดใ,ใ,ออใดใใออใี๋ยหายใจออกตัวหายใจะอกพูดใหายใจออกตัดวหายใจข้ารู้พูออกรู้จดจ่อลงตีนนี่เดี๋ยวมันก็จะหลุดไปคิดตูกต้องปะเวลานั้นสมาธิทีก็จะหลุดไปคิดพุทธโทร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 สภาก็จะค่อยให้ เนี่ยมันเรียกว่าหลุดไปแล้ววิธีการคืออะไรทําแบบเนี้ยอย่าให้มันหลุดจากโฟกัสกันพูดโทก็พูดโทดีทีก็ไปเลยหายใจก็พูดหายใจอตัวเจ้เดี๋ยวสมมตก็หลุดไปก็รีบรู้ตัวให้เร็วแล้วดึงกลับมาอยู่กับปัจจุบนันขณะทําแบบเนี้ยฝึกซ้ำๆเวลามันจะหลุดปุ๊บรีบรู้ตัวให้เร็วดึงกลับมารีบรู้ตัวให้เร็วรู้ตัวกลับมาอยู่ที่ปัจจุบันคือการรู้กายฝึกแบบเนี้ยซ้าๆบ่อยๆจนเกิดความเคยชินมันจะตัดเอาความเพลิดเพลินไหลไปตามอารมณ์เนี่ยออกจากใจเราได้ต้องฝึกเป็นประจำระหว่างวันกก็ต้องฝึนะ เดินอย่างที่อาจารย์บอกตอนต้นน่ะเดินอยู่ก็รู้ตัวเดินยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถต้องฝึกรู้ตัวคือเอาพุทโธติดใจไว้เลยวิธีที่อาจารย์ฝึกและง่ายที่สุดคือติดพุทโธในใจไว้ถ้าลืมพุทโธแปลว่าขาดสติเรียบร้อยแล้วถ้าพุทโธระลึกขึ้นได้ตอนไหนแสดงว่าสติกลับมาแล้วแล้วเราสังเกตเองว่าวันหนึ่งเนี่ยมันระลึกพุทโธได้กี่ครั้งแล้ววันหนึ่งเนี่ยมันหลุดไปจากอารมณ์ของการรู้อยู่พุทโธเนี่ยหลุดไปอยู่กับอารมณ์อื่นอารมณ์อื่นเนี่ยมันหลุดไปมากขนาดไหน แล้วเวลามรนหลุดจะพูดโทลองสังเกตตัวเองดูว่ามันหายไปกี่ชั่วโมงมันจะหายไปยาวๆหรือช่้งแรกแต่เวลาเราสึกเปเรื่องไงมันจะสั้นลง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 ทีนี้มันจะรู้พูทโทตลอดเวลาขยับร่างกายเคลื่อนไหวแป๊บหนึ่งมันจะรู้เลยว่าเฮ้ยขนาดเนี้ยฉันกำลังรู้ตัวอยู่กำลังบีบมือก็กำลังยู้รู้อยู่กำลังเดินก้าวอยู่ก็กำลังรู้อยู่มันจะรู้เป็นหมดเพราะอะไรมันฝึกเป็นอย่างดีหน้าที่เราคืออะไรฝึกบ่อยๆซ้ำๆจนเกิดความเคยชินฝึกมันต้องฝึกเราไม่ฝึกมันก็สติสรััมมนก็วไไ่ด้ ทำอย่างไรให้ลูกนี้มีความคิดในการทําตนให้เหมาะสมกับการเป็นลูกนี้นี่มึงเริ่มแก้สันานเขาแล้วนะอยากให้เป็นลูกนี้ที่ดีและมีจิตสํานึกในการกระทําของตนเองและผลการกระทําที่จะได้รับคืออะไรคะตอนนี้มึงไม่ต้องไปสนการกระทำมันสนารกระทํำมึงก่อน เพราะตอนนี้จากการที่เราให้เขายืมเงินเนี่ยจากมันเนี่ยเป็นลูกหนี้ตอนนี้มึงกลายเป็นผู้ประสบภัยเรียบร้อยแล้วเพราะมันไม่ยอมคืนเงินไม่ยอมคืนตังค์ตามทวงเท่าไหร่มันก็ไม่ให้ตอนนี้สนใจกรรมใครก่อนสนใจกรรมตัวเองก่อนจ้าใครกําลังทุกข์อีลูกหนี้หรือเราเรานี่กําลังทุกข์แล้วเพราะอะไรกำลังทุกข์ร้อนจากการมี่มันคืนเงินมันรับปากก็จะคืนวันนี้แต่มันไม่คืนสุดท้ายเป็นไงเรียบร้อยงายท้องเลยเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ไปตามความพอใจเราคาดหวัง พูทีเจ้าบอกว่าใครก็ตามเข้าไปคาดหวังในสิ่งใดย่อมผิดหวังในสิ่งนั้นคาดหวังนํามาซึ่งความผิดหวังเราคาดหวังว่าถ้าเราให้เขายืมเงินในวันนี้วันนั้นวันนี้ที่เขากําหนดไว้เขาต้องได้เขาต้องคืนเราแล้วเราจะได้เงินจานวนนั้นคืนแต่คําถามได้คืนไหมไม่ได้คืนผิดหวังอย่างผิดหวังเมื่อไรเราคาดหวังต่อไปนี้วิธีการแก้ไขปัญหาไม่ต้องไปสอนลูกหนี้ที่มันไม่รู้จักรับผิดชอบต่อกิจการงานเราไม่สามารถแก้ไขคนที่เป็นคนที่เขาไม่รับผิดชอบได้อาจจะถาม เราแก้ไขคนเป็นขโมยได้ไหมระหว่างเราป้องกันสมบัติตัวเองกับการไปสั่งสอนขโมยให้เลิกขโมยเราว่าอะไรง่ายกว่ากันป้องกันตัวเองง่ายกว่าถูกต้องปะ่ะเพราะถ้าเราสามารถสั่งสอนขโมยให้มันเลิกขโมยได้คําถามมันจะเป็นขโมยไหมมันก็มนไม่เป็นขโมยถูกต้องมากแสดงว่าเราไม่สามารถแก้ที่เขาได้แต่เรากลับไปแก้ที่ใครตัวเองด้วยการอะไรปกป้องทรัพย์สิัติของตัตวเองก่อนด้วยการอะไรตั้งสารพูมิที่บ้านที่พวกเราต้องชอบทํากันใช่ไหมวิธีการคืออะไรไปติดกล้องวงจรปิด หาวิธีการในการหาล็อกหาอะไรต่างๆนานาเพื่ออะไรให้เกิดความปลอดภัยขโมยขาโจรจึงไม่สามารถมาลักทรัพย์ของเราได้วิธีการแก้ไขปัญหาสิ่งเหล่านี้คือไม่ใช่ไปแก้ปัญหาที่ลูกหนี้ให้มันมีความรับผิดชอบแต่กลับมาแก้ตัวเราด้วยการอะไรไม่ต้องให้เขายืมง่ายถ้าเราจะให้เขายืมเราต้องไม่คาดหวังว่าจะได้คืนแต่ถ้าคาดหวังว่าจะได้คืนทุกไหมทุกถ้าเขาไม่คืนอาจารย์เนี่ยถ้าใครจะให้อาจาย์ถ้าจะมาขอยืมเงินอาจารย์ อาจารย์จะไม่ใคยยืมเงินเลยถ้าอาจารย์มีให้อาจารย์จะให้เอาไปเลยสองพันอยากได้อาให้ไม่เป็นไรเอาไปแต่ถ้าเราให้ไม่ได้สมควรหตุการให้ไหมอย่าไปให้เพราะไม่งั้นความทุกข์จะย้อนกลับมาหาเราการไม่ช่วยเหลือไม่เท่ากับบาปนะไม่เท่ากับผิดถ้าเราจะเสียเพื่อนเพราะเพื่อนเพราะเราไม่ให้เพื่อนยืมเงินจะเสียก็เสียไปเลยแสดงว่าเพื่อนคนนี้สมควรแก่การครบไหมไม่ควรแก่การครบเลยเพราะอะไรมันจ้องจเอาเปรียบเราเราแค่ไม่ให้ยืมเงิน แต่เราช่วยด้านอื่นได้ไหมไม่มีเงินกินข้าวใช่ไหมมัน,นี่เดี๋ยวกูเลี้ยงข้าวไม่จําเป็นต้องให้ยืมเงินอย่างเดียวเราสามารถช่วยเหลือเขาด้านอื่นก็ได้แต่อย่าเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องจนนำมาซึ่งความทุกข์ร้อนของตัวเองคําถามคือใครเป็นคนทุกข์ตอนนี้เราเป็นคนทุกข์วิธีการคือกลับมาแก้ไขด้วยตัวเองคิดซะว่าเงินก้อนนี้ไม่ใช่ของเราแล้วตั้งเจตนาแบบนี้ว่าจะได้ไม่ทุกข์แล้วเขาจะคืนวันไหน, voilà. ก,น,นก็รับคืนมาแต่ถ้าเขาไม่คืนเราจะได้ไม่ทุกข์ร้อนใจเพราะเงินก้อนนี้แต่ถ้าเรายังคิดว่าเงินก้อนนี้ man, เปขอองรายู เราจะตามทวงต่อไปไหมเราจะโกรธจะเกลียดจ่าฆ่าม้าลายพยาบาทคนนี้ต่อไปไหมก็ยังจะเป็นต่อไปแต่คําถามคือได้คืนไหมล่ะไม่ได้คืนในเมื่อโกรธก็ไม่ได้คืนไม่โกรธก็ไม่ได้คืนเลือกเอาอะไรไม่โกรธดีกว่าเพราะอะไรมันจะได้ไม่ขับแค้นใจไม่ทุกข์ร้อนกับสิ่งใดเพราะสุดท้ายมันก็ไม่ได้คืนอยู่ดีจะไปเพิ่มความทุกข์ให้ตัวเองทําไมมีสติสัป,ปชัญญะอยู่กับปัจจุบนันดีกว่าสนใจกรรมเต็มในขณะน,นี้กำลังทุกข์ร้อนขนาดไหนแก้ที่เราดีกว่า เอออาจารย์คิดอย่างไรกับเด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่ที่ไม่นับถือศาสนาใดๆเลยแต่เชื่อในการกระทำมากกว่าถูกต้องแล้วที่เขาเชื่อแบบนั้นถูกต้องแล้วการเชื่อในการกระทำถ้าเขาเชื่ออย่างถูกต้องนะว่ากายกรรมวจิกรรมมโน,โนกรรมมีผลต่อชีวิตของเขาแล้วเขาปรับเปลี่ยนตัวเองให้เป็นไปตามความต้องการคือการกระทำของเขาจริงๆอันนี้ถือว่าถูกต้องตามหลักคําสอน,นของพระเจ้าเลยมาไม่เกี่ยวกับจําเป็นต้องนับถือศาสนาหรือไม่จําเป็นต้องนับถือศาสนาไม่เกี่ยว เกี่ยวกับการกระทาเขาทําการกระทาหรือพฤติกรรมของเขาเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าแค่นั้นเลยดังนั้นต่อให้เรานับถือศาสนาแต่เราไม่เคยจะเปลี่ยนแปลงตามหลักคําสอนของศาสนาเลยมีประโยชน์ไหมไม่มีประโยชน์ต่อให้เขาไม่นับถือศาสนาใดเลยแต่เขาเนี่ยสามารถนําหลักเกณฑ์หลักการหลักธรรมของทุกศาสนามาแก้ไขให้ตัวเองดีขึ้นกว่าเดิมได้ดีไหมอันนี้ดีเลยศาสนาแปลว่าคําสอนคําสอนของใครของศาสดาของศาสนานั้นน พุทธศา,าสนาคือศาสนาพุทธก็คือคำสอนของพระพุทธเจา้าแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานโดยธรรมนี่คือคำสอนของสัมมาสัมพุทธะหลักสัจจะความจริงพุทธเจ้าเนี่ยสอนตามหลักสัจจะความจริงเราจึงต้องการนำหลักสัจจะความจริงหรือนำหลักเหตุหลักผลเนี้ยมาฝึกเรียนรู้ที่ตัวเองแต่คำถามเด็กในปัจจุบันเข้าใจคำว่าการกระทำหรือเปล่ามาไม่เข้าใจเพราะสุดท้ายเป็นไงมันก็ยังกระทำกรรมเลวอยู่ไหมก็ยังกระทำกรรมเลวแสดงว่าเขาไม่ได้เข้าใจเรื่องของอะไร กรรมหรือการกระทําแสดงว่ายังไม่ได้เข้าใจจริงๆแต่หน้าที่เราไม่ต้องเอาศาสนาไปยัดเยียด้เขาเพราะตัวเราเองก็ยังไม่เข้าใจว่าศาส,สนาคืออะไรเรายังไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าคําสอนพระเจ้าจมีอะไรบ้างยังไม่สามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองโดยอาศัยคาสอนนั้มาแก้ไขตัวได้ด้วยซ้ำดังนั้นอย่าไปยัดเยียดศาสนาให้กับใครวิธีการคืออะไรเอาเหตุผลไปบอกไปสอนเขาไม่ต้องพูดเรื่องว่าศาสนานี้เป็นอย่างนี้ศาส,สนานี้เป็นอย่างนั้นไม่ต้องเอาความจริงไปบอกเขาเลย เมื่อเขาเข้าใจความจริงเข้าใจเหตุผลและเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เขารู้ได้ว่าเฮ้ยเขาจะกลับมาถามเราอันนี้คําสอนของใครอ่ะทำไมมารู้สึกซาบซึ้งจังเลยอันนี้คําสอนของใครเวลาลงมือทําจริงแล้วมันดีขึ้นอ่ะเป็นเป็น,ปนพราะใครเขาจะเรียนรู้ศึกษาจากสงน,นั้นเองจนในที่สุดเขาจะเดินเข้าสู่หลักเกณฑ์หลักการของศาสนาหรือการเคารพศรัทธาในพระเจ้าได้ดังนั้นอย่าไปยัดเยียดความเชื่อไข่จงอะไรบอกเขาไปตามหลักเหตุผลเปรียบเทียบให้ชัดเจน ให้เหตุผลให้ข้อมูลให้ความรู้เขาไม่ต้องัดเยียดค่อยๆแนะนําบอกกล่าวเขาไปตามเหตุตามปัจจยัยเมื่อวันหนึ่งเขาเกิดความเข้าใจเขาจะแก้ไขตัวเขาเองแล้วกลับมามีความเชื่อความศรัทธาเองเราอย่าไปคิดว่าการทําศาสนาหรือการนับถือศาสนา,สสนาคือการเดินทางไปวัดถวายกระป๋องสังฆทานกลับบ้านแล้วก็เรียกตัวเองว่าเป็นชาวพุทธไม่ใช่การทํานั้นได้บุญมั้ยย่อมได้บุญแต่พุทธศาสนามันละเอียดลึกซึ้งมากกว่านั้นมันเข้าไปถึงการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวัน ในแต่ละเสี้ยววินาทีในแต่ละขณะจิตเพื่อให้เราใช้ชีวิตกิจการงานหน้าที่การงานการเงินหนึ่งของตัวเองเนี่ยได้อย่างมีความสุขอย่างประกอบด้วยเหตุและผลใครใช้ชีวิตในปัจจุบันได้อย่างมีหลักเกณฑ์หลักการหลักเหตุหลักผลคนนั้นจะมีความสุขใครใช้ชีวิตไม่อยู่บนหลักเกณฑ์หลักการหลักเหตุหลักผลคนนั้นจะมีความทุกข์ดันั้นค่อยๆใช้ชีวิตตัวเองการที่เราจะแนะนําบอกกล่าวใครจะเปลี่ยนแปลงใครให้กลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนถ้าเราอยากให้คนอื่นได้ประโยชน์ของหลักธรรมทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตัวเองก่อน เมื่อประโยชน์เกิดขึ้นกับตัวเองแล้วจงนําประโยชน์นี้ไปบอกต่อกับคนอื่นด้วยแล้วมันจะมีอะไรมีน้ําหนักเพราะอะไรเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วอม,มีวิธีจัดการกับความโกรธหรือความไม่พอใจยังไงได้บ้างคะเมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะสอนไปแล้วก่อนหน้านี้ถ้าเงียบใส่บางทีเขาก็คิดว่าเรากวนถ้าโต้ตอบก็กลัวว่าจะบานปลายคือการที่เราเงียบเนี่ยคาว่ากวนเนี่ยมันไม่ได้กวนถ้าเราไม่สร้างเหตุ วิธีการคืงเงียบแล้วเราทําหน้ายังไงอะยังไงอะคือบางทีมันก็เราอาจจะแสดงสีหน้าออกมาโดยที่เราไม่รู้เรื่องอะคือเบ้หน้าเบ้ปากเบ้ปากตลอดเวลาอย่างอาจารย์ไปไปอัดรายการกับอาจารย์ยิ่งศักมาที่ช่องเจ็ดล่าสุดนีนะเวลาอาจารย์ยิ่งศักเคยดูรายการยิ่งศักในรายการเก่าแก่นะแลวตอนนี้ก็ได้รายการใหม่ละเวลาแกพูดเนี่ยก็จะจีบปากจีบคอทําหน้าทําตาอาจารย์บอกว่าจะยิ่งศักปากไปตลอรเดี๋ยวคอกระถนตีปากก็ได้ไหม มันเห็นปากก็มันารำคาญแล้วเกินนะมันจีบปากจีบคอคือบางทีไม่มีอะไรอะนะจิตใจดีมากแต่ปากนี่แหละในการที่จะหย่อนไปหาการกระทํามากเลยใช่ไหมมันเหมาะกับการที่จะโดนตีปากแต่นั้นวิธีการคืออะไรเราต้องกลับมาดูตัวเองว่าในขณะนั้นกำลังโกรธหรือเปล่าเรากาลังอาฆาตพยาบาทมากร้ายในใจหรือเปล่าถ้ามันเกิดความโกรธความอาฆาตพยาบาทมากร้ายมันจะเกิดอะไรขึ้นสีหน้ามันออกบางคนน่ะหน้าตามันออกชัดเจนเลยนะว่ามันไม่พอใจแต่ในใจมันเนี่ยพยายามจะควบคุมใจสุดๆเลยแต่หน้ามันออกมากเลยอะ บางคนเป็นยามือออกเวลาโกรธทำงานควบคุมตัวเองไม่ได้มันเพลินทาอะไรกำมือโดยไม่รู้ตัวหลายคนเนี่ยมีอาการแบบนี้โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ยกำลังทําอะไรอยู่มันไม่รู้เพราะอะไรมันเพลินหน้าที่เราคือตั้งสติมาอยู่กับกายแล้วราล,ลุกรู้ตัวให้ได้ว่าในขณนะนี้เรากําลังทําอะไรอยู่ก็กําลังเป็นอะไรอยู่เรากำลังฟังอะไรอยู่มันจะระง,งับยับยั้งจิตใจตัวเองได้มโนกรรมมันให้ผลหนักสุดนะใจใจเนี่ยมันจะเป็นตัวส่งผลพฤฒิกายกับวาจาอาจจะถามว่าถ้าเราจะคิดนอกใจสมมติ คิดจะนอกใจใครสักคนหนึ่งคิดเฉยๆคิดอะไรคิดถึงผ,ผู้ชายหรือผู้หญิงคนหนึ่งเราคิดแล้วว่าเราจะนอกใจคนเนี้เอ้เราเราจะนอกใจแฟนเราเพราะเรารู้สึกชอบคนนี้จงเลยมันแค่ชอบในใจนะปรากฏมันชอบแบบเนี้เรื่อยๆแอบชอบเขาลงรักเขาเสร็จแล้วปุ๊บปากไในคน,นนั้นเนี่ยมันดันชอบเราด้วยมันมาเล่นด้วยกับเราเราคิดว่าเรารอดไหมไม่รอดเพราะอะไรในใจมันคิดชอบเขาไปทุนเดิมถูกต้องป่ะแล้วไม่ยอมตัดความคิดนี้ทิ้ง สุดท้ายเราจะประพฤติน,นอกใจสามีภรรยาเราด้วยการไปคบกับเขามั้ยไปมีปฏิสัมพันธ์กับเขาไหมมีแน่นอนถ้าเราอะไรไม่ระงับยับยั้งตัวเองเพราะเราชอบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วมโนกรรมมันจึงหนักที่สุดเพราะอะไรมันจะดึงเราไปหาการกระทําทางกายคําพูดทางวาจาเริ่มไปแอบคุยกันแอบคุยกันเสร็จปุปป๊บไปงานล่อไปได้เสียกันกายวาจาไปหมดเลยเพราะใจตัวเดียวดังนั้นฝึกฝนเวลาฝ,ฝ,ฝึกฝนให้ฝึกที่ใจ แก้ที่ใจปรับเปลี่ยนไมเซ็ตปรับเปลี่ยนความคิดตัวเองแล้วการกระทําทางกายกับวาจามันจะออกมาหมดเลยมันจะออกมาตามความรู้สึกนึกคิดติดตึกทางใจของเราเองคนที่มีขันติเป็นเครื่องอดทนขูดเกากิเลสตตัวเองได้คนที่มีความอดทนจะทะเลาะบใไรได้ไหมไม่ได้จะเสียผลประโยชน์ข้อการที่ตัวเองเนี่ยสติแตกได้ไหมไม่ได้จะทําร้ายคนอื่นเพราะตัวเองควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ไหมไม่ได้แต่คนที่มีความขันติเป็นเครื่องขูดเกากิเลสตไอ้คนที่ไม่มีขันติเป็นเครื่องขูดเกากิเสเตไปไง ทะเลออาะกับชาวบ้านไปเรื่อยเมื่อทะเลาะย่อมเกิดโทษเกิดภัยไหมย่อมเกิดโทษเกิดภยัยเพราะอะไรมีการเบียดเบียนกันเป็นที่ตั้งคนที่โกรธตลอดเวลาจ้องแต่จะทําร้ายคนอื่นตลอดเวลาชีวิตเขาย่อมมีความสุขมาหนักนาสาหัสนะโกรธก็รู้สึกว่าทําอะไรใครไม่ได้เลยเขาเรียกว่าไม่ได้ระบายเพราะอะไรมันระบายอารมณ์ตัวเองออกไม่ได้บางคนใช้วิธีการระบายอารมณ์ด้วยกับวิธีการะอะไรทาร้ายคนอื่น ทำร้ายตัวเองด่าคนอื่นกลับนี่วิธีการหนึ่งในการระบายอารมณ์แต่วิธีการระบายอารมณ์ที่ดีที่สุดคืออะไรทิ้งอารมณ์นั้นไม่ต้องเก็บรักษาไว้เอาอารมณ์อื่นไปชดเชยคืออารมณ์ฝ่ายกุศลเช่นอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วว่าความเมตตาเอาอารมณ์ของความเมตตาเนี่ยไปละลายอารมณ์ของความโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดหลายออกเอาอารมณ์ตัวนี้ออกดับอารมณ์ตัวนี้ออกคือสลายอารมณ์นี้ออกในการมีเมตตาสงสารต่อบุคคลนั้นเป็นที่ตั้งหน้าที่เราคือทําแค่นี้ฝึกเพราะฉะนั้นคนที่มีความอดทน ย่อมมีความสุขในปัจจุบันและไม่สร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนทั้งตนเองและผู้อื่นแต่คนที่มีความอดทนย่อมนํามาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจแก่ตนเองและผู้อื่นเสมอเมื่อเบียดเบียนเดือดร้อนผู้อื่นผู้อื่นก็จะกลับมาละเบียดเบียนเดือดร้อนเราด้วยเพราะมันก็มีสันดานแบบเดียวกันกับเราไงคือเมื่อเราเบียดเบียนมันก็เบียดเบียนเรากลับเป็นบปัญหามันจบนะไม่จบไม่สิ้นดังนั้นขันติคือเครื่องอดทนย่อมดีกว่าคนที่ขาดสติอยู่แล้วพราะนั้นหน้าที่เราคือฝึกมีขันติคือเครื่องอุดอดทนให้ได้น มีไหมฮะ<พวก>อะไรนะฮีรีอ๋อฮีรีโอตปปาปะฮีร<ล>ีเนี่ยแปลว่าละอายชั่วโอตปปาปะเนี่ยแปลว่ากลัวเกรงกลัวต่อความบาปฮีรีโอตปปาปะละอายชั่วกลัวบาปลาอายชั่วกลาาัวบาปยังไงเช่นเรากําลังจะฆ่าสัตว์เราเกิดความละอายขึ้นมาว่าเฮ้ยการฆ่าสัตว์เนี่ยมันไม่ควรจะการทํา แล้วเราก็รู้สึกเกรงกลัวต่อวิบากกรรมที่จะเกิดขึ้นถ้าเราจะฆ่าสัตว์ตัวนี้วันหนึ่งจะมีวิบากกรรมในการมีใครมาฆ่าเราตายไหมนี่เรียกว่ากลัวต่อความบาปฮิลีคือละอายที่จะทําในสิ่งนี้ถ้าทําแล้วเนี่ยมันจะเกิดความละอายตลอดเวลาโอตาปะคือกลัวต่อภัยเวรที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าว่าถ้าเราทําสิ่งนี้ภัยเวรจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนเราทํางานถ้าเราไม่ทํางานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเราจะเริ่มมองเห็นอะไรโทษของมัน ถ้าเราโดนไม่ซื่อสัจจริตอ,อ๋อจะโดนจับก็ได้โดนออกจาราชการก็ได้เนี่ยเรียกว่ามองเห็นโทษเมื่อเรามองเห็นโทษเราจะลงพือทำในสิ่งนั้นไหมไม่ทําเพราะอะไรมันเป็นความผิดที่จะนํามาซึ่งโทษภัยเหล่านั้นได้เนี่เรียกว่าความเกรงกลัวต่อบาปละอายคือเราละอายต่อหน้าที่การงานที่ตัวเองเนี่ยภารนาตัวไว้ประกาศตัวว่าเราจะทํางานด้วยความซื่อสัจจริตแต่ถึงเวลาเราทำานหะไม่ทํามันก็ถึงซึ่งอะไรความละอายเลยไม่กล้าทําในสิ่งนั้นเนี่ยแหละคือฮีรีโอตาปา พวกเราทุกคนควรมีฮิลิโอตปะเป็นที่ตั้งจริงๆเรามีกันทุกคนแต่มีมากมีน้อยแตกต่างกันบวกกับในขณนะนั้นเรามีสติสัป,ปชัญญะในการที่จะมีฮิลิโอตป่าไหมฮิลิโอตปะาเนี่ยเป็นฝ่ายกุศลความละอายชั่วกลัวบาปเนี่ยมันเป็นความเพียรอย่างยิ่งนะที่มันจะสามารถเกิดในตัวนี้ขึ้นมาได้หน้าที่เราคืออะไรต้องฝึกให้ตัวเองมีสติเยอะเมื่อเรามีสติเป็นที่ตั้งไอฮิลิโอตปะจะเกิดขึ้นได้ความละอายจะเกิดขึ้นได้เช่นเราไปทําผิดอะไรมาแล้วไม่กล้าบอกหัวหน้างาน เลยปกปิดเก็บบางซ่อนเล็นมันไว้เพราะอะไรเพราะเรากลัวต่อความผิดนั้นเนี่ยก็เรียกว่าความกลัวแต่ไม่ใช่หิริโอตป,ปะเพราะอะไรเป็นฝ่ายอากุศลนี่การะอะไรเราพยายามหลีกเลี่ยงเขาจับได้เราก็เลยพยายามโกหกแถไถยไปเรื่อยเพื่อที่จะหลบเลี่ยงปัญหาเหล่านั้นอันเนี้ยละอายละอายชั่วกลัวบาปเหมือนกันนะแต่ยังขาดความละอายกลัวมองเห็นต้นเห็นภัยแล้วแต่ไม่มีความละอายคือยังลงมือในการละโกหกต่อไปเห็นไห มันมีโอตะบ,บางทีก็มีโอตบปาแต่ไม่ฮีิรินะบางทีก็มีฮิริแต่ขาดโอตบปามันแล้วแต่ว่าในขณะนั้นเราจะขาดอะไรจะมีอะไร